รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
AmarinTV.
ตามอำเภอจานวันนี้นะครับพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บ้านท่าเลนอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ยอย่างที่เห็นนะครับนั่งเรือออกมาเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะฮะไปหาวัตถุดิบที่เขาเรียกกันว่าเป็นราชินีแห่งท้องทะเลนั่นก็คือปลาใบหรือว่าปลากระโทงร่มนั่นเอง ซึ่งอุปกรณ์ตอนนี้นะที่ผู้เห็นนะมีแน่นอนทุ่นแล้วก็อวนเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะได้ปลากระโทงร่มกลับไปหรือเปล่านะฮะตอนนี้นะครับผู้อยู่กับบางพรนะครับคนที่พาผู้ออกเรือมานะ
ใช่ใช่
นี่จะชั่วโมงแล้วนะ <laughs> ไกลมากเลยอ่ะ
<laughs> ชั่วโมง <laughs> มากใช้เวลาเพราะปลาทงกระใบมันจะอยู่น้ำลึกหน่อย นั่นแหละ
อ๋อครับ
ฝั่งน้ำตื้นมันจะไม่อยู่
ครับเห็นบางบอกว่าต้องรีบคุยกันก่อนนะเพราะว่าถึงจุดถึงหมายปุ๊บนี่ต้องรีบทำงานเลยเพราะว่าอะไรครับ
อ่า อ่า ใช่ใช่เพราะว่าช่วงดวงอาทิตย์ตกปลาก็เริ่มชนอวนแล้ว
เราต้องวางก่อนพระอาทิตย์ตก
วางก่อนครับ
เพราะว่าปลาจะมองไม่ค่อยเห็นอย่างนี้หรอ
นั่นเลย
แล้วจุดที่เราไปวางนี่ทำไมเราถึงเลือกตรงนี้ล่ะ
เพราะว่ามันเป็นพื้นที่เขตน้ำลึก
ครับ
เขตน้ำลึกและเกาะเยอะเกาะต่างๆเยอะปลามันชอบอยู่ใกล้เกาะเพราะว่าปลากระทุงใบเป็นปลาที่ว่า
อ๋อ
ชอบหากินบนผิวน้ำ
อ๋อครับ
เป็นปลาที่ว่าปลาล่าเหยื่อปลาล่าเหยื่อมันก็ใช้นะปลาที่ว่าอาศัยริมเกาะมันก็หากินง่ายหน่อย
อ๋อ แล้วน้ำเนี่ยตรงนี้มันลึกประมาณเท่าไหร่ครับ
ตรงนี้อยู่ประมาณ30เมตรความลึกของอวนก็ประมาณ8เมตร
8 เมตร
ใช่ใช่
ก็ไม่ต้องลงไปถึงข้างล่างเพราะว่าปลาใบเรานี่อยู่ผิวน้ำ
ใช่ ใช่อยู่ผิวน้ำเลย
ก่อนที่เราจะออกเรือกันมาวันนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าฝนตกครับ ซึ่งถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับการที่จะออกมาหาปลากระโทงร่ม เพราะโอกาสที่จะได้ปลาก็น้อยลง แต่ก็ยังพอมีลุ้นครับ
นี่อยู่กับน้องวาแล้วก็น้อง รอฮิตนะครับตอนนี้คือเบาเรือแล้วคือใกล้ถึงหมายแล้วเหรอครับแล้วเราจะทำไงต่อครับ วางเลยเหรอนี่นะให้ดูอวนก่อนนะทำไมเส้นมันเล็กอย่างเงี้ยจะเอาอยู่เหรอ จริงเหรอแต่ตาใหญ่มากเลยตาเท่าไหร่ครับเนี่ย4 นิ้ว ประมาณ4 นิ้วนะครับแต่ว่าตัวต้องไม่เบานะต้องใหญ่อยู่นะแล้วตอนนี้ ฟ้าก็เริ่มจะมืดลงแล้วพระอาทิตย์เริ่มตกไปเกือบจะหมดแล้วนะครับแต่ยังพอเห็นแสงอยู่ เดี๋ยวก็จะเริ่มวางอวนแล้ว ปล่อยลงไปแล้วนะฮะอวนของเรานะครับ สังเกตว่าตัว อวนนะครับข่ายเขาเนี่ยจะเป็นสีเขียวบางพรบอกว่าที่ต้องเป็นสีนี้เนี่ยเพราะว่าเวลาวางลงไปเนี่ยปลาเนี่ยจะมองไม่เห็นนะครับและที่สำคัญคือที่เราออกมาวางอวนกันเนี่ยจะต้องเป็นคืนที่เดือนมืดปลาก็จะมองไม่เห็นแล้วก็วิ่งเข้ามาชนอวนนั่นเองนะฮะ
ช่วงที่เรามาวางอวน นอกจากจะต้องเป็นคืนเดือนมืดที่ไร้แสงจันทร์แล้วนะครับ ยังเป็นช่วงที่ไม่มีคลื่นมีลม แต่กระแสน้ำด้านล่างต้องไหลแรง เพราะจะทำให้ปลากระโทงร่มว่ายขึ้นมาชนอวน ในช่วงที่น้ำกำลังขึ้นหรือว่ากำลังลงครับ และฤดูกาลที่เหมาะสมที่จะหาปลาชนิดนี้ ก็คือช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์เท่านั้นครับ
แล้วจากนี้คือเราต้องรออีกนานไหมอ่ะ 3-4 ชั่วโมง แล้วก็มากู้ ปกติรอนี่เราทำอะไรกันบ้างครับเนี่ยนี่คือเห็นมีถังแก๊สปิกนิกมาต้มกาแฟกันกินกันแล้วนะ
ส่วนมาก ปกติคือเราจะมาบางที2 ถึง 3 คืนข้าวสารอาหารแห้งที่ว่ามาจะปรุงอาหารกินอยู่ในเรือ
แล้ววันนี้เป็นไงบ้างครับโอเคไหม
ก็ยัง
จากสภาพอากาศแล้วก็
ยังโอเคอยู่ไม่ร้องฟ้าไม่ผ่า
ทำไมอะเขากลัว
เพราะว่าปลากระทงใบถ้าว่ามีฟ้าร้องฟ้าผ่ามันจะไม่ขึ้นหน้าน้ำ
เหรอ
เป็นปลาที่ว่ากลัวฟ้าผ่ามากที่สุด
อ๋อ
ปลากระทงใบ
ตัวมันจะประมาณไหนฮะหมายถึงว่า
ประมาณสักเมตรกว่า2 เมตรน้ำหนักก็เต็มที่ก็ ประมาณสัก 8-90 โล
ฮะ <laughs> ตัวเดียว
ตัวเดียว
8-90
8-90 โลถ้าเป็นตัวเมียก็ถ้าเป็นใบมารีนก็ประมาณ200 โล190 โล
เดี๋ยวรอดูครับคุณผู้ชมวันนี้เป็นวันของพวกเราทีมงานตามอำเภอจานครับผม ตอนนี้พักผ่อน
พักผ่อน
ตามอัธยาศัยนะครับ
กินกาแฟก่อน
2 แก้วแล้ว
2 แก้ว
ตาแข็งปึ๊กเลยไหม <laughs> โอเค
อย่าลืมกด subscribe และติดตามรายการตามอำเภอจานรวมไปถึงรายการดีๆของทางช่อง AMARINTV HD ช่อง 34 ด้วยนะคะ